ครับแล้วก็
เท่าที่ผมดู
มี
มิราเคิลรีไวท์ครับผมแล้วก็เป็นทางของ
นะ แก๊งที่มีโอกาสแชมป์อ่ะ
โซลิปเปอร์ฮะอันนี้
น่าจะมี LK
ใช่
JK
โซล็อกฮะ
แล้วก็โซล็อกครับแล้วก็ตรงนี้เป็นทางฟูเคิร์สครับแล้วก็บายครับตามสูตรครับผู้ชมฮะ
แล้วก็ Triple S แล้วก็เซอร์ ถ้าผมมองนะ
ยังไงครับปิดหมอกไปแล้วนะครับผมแต่
ว่าน่าจะมีแค่นี้แหละ
สิ่งที่สำคัญเนี่ยยังมีเวนอมบลายนะที่คอยตัดเลือดไปพลางๆเป็นระยะเวลาพอสมควร 15 วิเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอกาสแชมป์อ่ะ มาแล้ว EX ดูไว้ ไม่ได้มีแค่ R นะดูไว้ก็มีนะ แค่นั้นล่ะ
นะครับ เลือดลด15 วิอ่ะต้อง
มีแต่แบบเด็กน้อยร้องว่า เอ้ยแม่งเอา RR มานู่นนี่นั่นเอ้ยผมถามจริงดิ
โอเคครับยังไงฮะไลน์อัพโอ้โห
รายการที่แล้วอ่ะออสตาร์รอบที่แล้วอ่ะ LK แพ้ใครบ้างวะ นอกจาก RR น่าสมเพชเนาะ
สเตฟาไฟนอลบอสครับตรงนี้ฮะไปต่อดีครับเซนไลท์ลักครับผมบูเกว
เฮีย ที่ร้องเอ้ย ซูนิโอไอสัตว์
เลิฟนำเลยฮะนำเทลเหรอครับนำทอ
น้ำตาลนะน้ำตาล
น้ำตาน้ำทอครับน้ำอะไรเอ่ย
น้ำท่อม
มาครับผู้ชมฮะ
ในโตในตัดมาแล้วฮะ
มาดูครับตรงนี้ครับฟีด
โอ้
ครับเหมือนจะเป็นทางฝั่งของเซอร์ผู้ชมฮะและไงครับทางฝั่งเซอร์ขึ้นนำมา2-1ผู้เล่นของทางฝั่งเซอร์ยังอยู่19 ครับและผู้เล่นลักกี้เหลือเพียง 13แล้วครับผู้ชมฮะแล้วเซอร์ขึ้นนำแล้ว7-1ครับว่าไงครับอย่างนี้ครับเอาแล้วครับผู้ชมฮะและยังไงครับเมื่อกี้ไนโต
สเตฟาไปดึงหัวแลกกันไปฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเซอร์เอ้ยเซอร์อ่ะ อ่ะเรามาดูชิงบ้านกันดีกว่าครับรู้สึกว่าทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้เป็นไงต่อครับลูกนี้
โดนแมนนี่ครับเมื่อกี้ฮะและแมนนี่พบกับฮีโร่ครับเหมือนจะมาเล่นอยู่ข้างนี้ฮะเอาแล้วครับแฟนคลับลักกี้ว่าไงคุณผู้ชมฮะแล้วเซอร์เขามาเล่นไม่ได้มาเล่นนะว่าวเขามาจริงนะแล้วแมนนี่จมมาตรงนี้ครับ
ไอ้ดอบลูกนี้เป็นยังไงครับเป็นนั้นเวทนะครับเวทได้ไปนะครับโอ้ยเวทได้ไปนะครับ เฮ้ยกลับมาได้กลับมาได้เอ้ย
จะจม นะและเหมือนจะโดนเทกันมาครับตรงนี้เอาแล้วไงครับ
โอ้ยโอเคเอาหน่อย
เริ่มลื้อแล้วคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าชอบลื้อต้องลื้อขึ้นมาครับต้องบอกว่าในทีม
โอเคเอาหน่อยเว้ยน้อยกระจอก
โอ้ย
นี้ตอนนี้มีแต่นักฆ่าต้องมาดูครับว่าจะ reset กลับขึ้นมาได้ไหมทางฝั่งของลักกี้ครับผม
โอ้ ยอย่าหิวอย่าหิวไฮไลท์โอ้อย่าหิวไฮไลท์โอ
โอ้โห
้
นี่ถ้าเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนี่
อ๋อวันนี้ตัวหลักไม่อยู่ครับ
unbelievable นะฮะ
ตัวหลักไม่อยู่
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย6 คนโซไม่ตายเลยคนเดียว
ตัวหลักไม่อยู่ตัวหลักลายเยอะครับอันนี้เอาตัวสำรองมาแข่งครับผม
ต้องบอกนี้ครับว่าเซอร์เขาค่อนข้างที่จะซ้อมกันหนักครับคุณผู้ชมฮะและเห็นไหมครับแมนนี่เมื่อกี้ขึ้นมา double kill triple kill quad kill เลยครับเมื่อกี้ครับคุณผู้ชมฮะโอ้แล้วดูการลงไม้ของเขาคุณผู้ชมฮะและ
โอ้แมนนี่ไม้ออกจัดเลยอ่ะโอ้
map แรกครับผม
มาครับ ลูกนี้โหยังไม่จบนะครับทางด้าน MK Queen กับเวทนะครับเวทยังไฟกันอยู่นะครับ โอ้แต่เวทแม่งเบอร์ปืนแม่งคุมพื้นที่จัดเลยนะครับไม่มีใครเอาเขาลงจริงนะเรื่องตำแหน่งปืนนี่ งอมขอให้งอมแป๊บ โอ้ยคนนี้มันเอาเลยเหรอคนเดียวเลยเหรอน้อง
จุ่ม จุ่ม จุ่มกันเพื่อนไม่ต้องจุ่มหมด
จุ่มหมดโอ้โหนี่โอ้โหโอ้ยมันเอาไป4-5หัวมันใครเนี่ย โอ้ย ปืนยิงเลี้ยงให้อย่างงี้เล่นชิวดิครับไอ้น้อง
ใครไม่ได้ชุบเพื่อนมึงเข้าไปกันเพื่อนมึงเข้าไปกันเพื่อน
โอ้ตายอีกแล้วโอ้ยัง
มึงจะจุ่มได้แล้วมึงจะจุ่มได้แล้ว
20 แล้ว20แล้ว 20
มึงเข้ามากันนี่
20แล้วฮะโอ้
มึงเข้ามามึงไม่ต้องจุ่มหมดมึงกันเพื่อนด้วยมึงกันเพื่อนด้วย
เก็บวัดใจครับเก็บวัดใจนะเก็บวัดใจนะมาแล้วว่ะ
และไงครับตรงนี้ไหลมาแล้ว
มาเจอหน่อยสัตว์กูไปแก้แผนมากี้นี้กูไปคุยกับน้องในเทสมาแล้วโดนดิเซอร์หรอเฮีย
อยู่หน้า 5 6 2 คุณผู้ชมฮะและไงผู้เล่นทางฝั่งเซอร์เหลือ 15 คนพยายามโรเตขึ้นมาทางฝั่งของทาง
แมนนี่ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าเฮ้ย
ลักกี้ครับมีผู้เล่นอยู่ประมาณถึง8 คนผู้ชมฮะและไงเกมนี้จะได้ไหมผู้ชมว่าลักกี้จะแบ่งแต้มหรือเปล่าในสำหรับ
งั้นแหละ ฮะ เฮ้ยทำไมมันหัวมันโล้นมันเป็นไรอะ
ใน win แรกครับผู้ชมฮะตรงนี้อนิโมเมชั่นสวยงามจะเป็นไม้ลักผู้ชมฮะและไงเมทางลักคิงนนนี่เหมือนจะเครื่องติดแล้วเมื่อกี้
แมนนี่หรอโดนดิฮะโดน LK หน่อยเนาะ ไลคิงนนนี่ 1% นะวันนี้พกฝีมือมาแค่ 1% นะ
บอกว่า wall ไปเฉยพี่ตรงนี้ผม wall ไปเฉยพี่แล้วมาแล้วคิงนนนี่ 1% ครับเซพี่เรา
เราบอกเลยไม้ยังออกเอาไปแค่ 1% พอ
wall ให้ดีนะและไงคิงนนนี่ซัดทางคลัชไปคุณผู้ชมฮะและไงคิงนนนะตรงนี้ครับโอ้โหชื่อนี้มีเสียงหรือเปล่าครับคิงนนนะแล้วตีหัวดูเอาต้าคิวแล้วคิงนนยังไงแถบออกมาตรงนี้คิงนนนะครับยังวอนมาอย่างต่อเนื่องครับตรงนี้ 1%เท่านั้นครับตรงนี้ยังไงครับโอ้โหลักกี้มีด้านฝั่งเซอร์เหลือแค่8ผู้เล่นครับคุณผู้ชมฮะ
ต่อไหมไหลไหมไหลไหม นนนี่ 1% นะหน่อย เมื่อกี้นี้ไปแก้แผนให้แล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยนิ่มนี่หว่าไอ้น้อง
ต้องลื้อไปเหมือนกันครับด้านหน้านี่ฮะอ้าวยังไงมาเหยียบผมใช่ไหม
เฮ้ย แมตช์กี้นี้แม่งอาศัยดวง
ตอนนี้วอมีที่พัก
ใจร้อยขนาดไหนวันนี้ขอหน่อยแล้วกันครับลักกี้
ได้อย่างงี้ดิวะไอ้น้องเอ้ย
มา มั่นใจเหรอวงไฟแรก
เพื่อนก่อน
แมตช์เมื่อกี้นี้แมนนี่มันไอ้นี่ไง
ใช่ไหมทำท่าเลยฮะลักกี้ตา
ดวงมันดีไงมันไล่ฟุกตีหัวเป็น
โอ้โห
มันตื่นจากฝันแล้วครับ
10 เลยมันฟุก
มันตื่นจากฝันแล้วครับผีร้ายได้ตื่นขึ้นมาลักกี้ครับโอ้โห
รอบนี้มันโชคชะตาไม่เข้าข้างก็ซวยดิฮะ
เลงไงครับผู้ชมฮะตรงนี้ครับบาสเซียนก็ดิโมเมชั่นทางคลัสไปครับผมแล้วไงต่อครับตรงนี้จอร์ดฮะวิ่งหนีนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าพยายาม reset เพื่อนแล้วตรงนี้
แก๊งเพิ่งสร้างแก๊งเพิ่งทำมันจะมาเก่งกว่า LK ได้ไง LK อยู่มาหลายปีแล้วครับน้องเอ้ย
โอ้โห ไม้บ้าปีศาจทางละไมกี้เลสครับเมื่อ
โอ้โหไมกี้
ตะกี้โอ้แมตช์ตะกี้แมนนี่มันฟุก
กี้โอ้โหเทรดทีคุณผู้ชมฮะ โอ้โหต้องบอกว่า LK นะฮะ
ดวงดีเฉยหรอกเท่าที่ดูอ่ะ โหแล้วชิงบ้านยังไงต่อครับลูกนี้โอ้โห ไอ้เหี้ยกูจะดูอะไรก่อนนี่กูงงไปหมดแล้ว เวทมึงโอ้ตรงนี้ไฟกันนานมากนะครับ ทางด้าน MK Queen ก็ไม่ยอมนะครับชุบเก็บชุบเก็บ ชุบแล้วเก็บชุบแล้วเก็บแต่หารู้ไหมครับทางด้านเวทนะครับคุมโซนนะครับมือปืนคุมโซนทุกมุมนะครับตรงนี้1นะ ตรงนี้2นะ3นะ4นะตรงนี้กำลังชุบนะ5นะ5มุมครับ ทางด้านปืน อ้าวไอ้เหี้ยเราไม่มีใครชุบมึงเลยเหรอไอ้โง่ คุณไม่สามารถปิดเขาได้นะครับถ้าคุณไม่เคลียร์ปืนเขานะครับ แล้วทางด้าน MK Queen ไม่มีปืนบนรถเลยนะที่ผมดู ไม่มีใครเล่นปืนเลยนะ โอ้แล้วตรงนี้อีกครับโอ้โหมุมยิงแบบฟรีมากๆทางด้านของ MK Queen ก็ไม่ได้มีปืนที่แบบดีอะไรมากมายนะเขาต้องไล่ปิดตัวปืนฝั่งเขานะครับนี่ไล่ปิดมาไล่ปวดนะครับ เล่นแบบทุลักทุเลมากนะครับ เล่นแบบทุลักทุเลมากๆนะครับ
คุณผู้ชมฮะยังไงครับ
ยังไง
แมตช์ที่2จะยังไงครับจะออกมาเป็นผลเสมออีกหรือเปล่า
เอ้ย
ลูกนี้มัน
ครับตรงนี้ต้องบอกว่าหัวตารางจะแบ่งแต้มกัน
แก๊งกระทืบผู้หญิงมาไม่อยากดูอ่ะดูโอ้ลูกนี้เดือดลูกนี้เดือด
หรือ จะมีหนึ่งทีมครับกำชัยไปฝากกันครับคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่า ต้องบอกเหรียญมันมี3ด้านครับแต่การแข่งขันต้องบอกเหรียญ
ตรงนี้ดิยังเดือดอะไรอ่ะ ZN กับหัวทื่อผู้หญิงเนี้ย
ครับผม โอ้โหก็คือ
มีฮอปมีแคนฮอปอยู่ แคนฮอปวอซีโอ้แล้วม่วงเต็มครับม่วง
เขาต้องไปทำสกอร์ที่เหลือที่เขาต้อง
ม่วงแก๊งอะไรอ่ะพี่ขอดูหน่อยนะแก๊งอะไรแก๊งอะไรอ่ะน้อง
หาผู้ชนะอยู่
แก๊งอะไรอยู่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
เก็บแต้มให้ได้3แต้ม
ไม่เห็นแก๊งอะไรน้องพี่ขอดู
พี่บูครับผมสวยพี่ก้มหน่อยก้มหน่อยก้มหน่อยผมเก็บอยู่
แก๊งอะไรพี่ขอดูนะ
ฟังเก็บอยู่เก็บอยู่สวย
อ๋อแก๊ง
ได้
ให้หมดออกให้หมดออกให้
แก๊งเซนทีเอสนะครับอ๋อแก๊งนี้นี่เองนะน่าจะได้ดอกลูกนี้ไปนะครับ โอ้ฮอปไม่น่าไหวครับโอ้เอาไปหนึ่งหัวนะฮอป แก๊งเพิ่งสร้างไม่น่าไหวนะครับแก๊งนี้น่าจะได้อยู่
50อ่ะ
น่าอยู่มานานแล้วแก๊งนี้
กู90แล้ว
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ยสีขาวสวยสีขาวสวย มึงเอาดิมึงเอาสีขาวก่อนเอาสีขาวก่อนออก
ยังไง
โอ้เอาสีขาวก่อนครับ มาแล้วครับตรงนี้ ชิงบ้านไว้ก่อนเลยยาวมา
แมปเดิมเหรอฮะโอ้โห
สวยดิสวยดิ
ก็วัดวา
สวยนะ
ผมวัดเด่นรุ่นๆครับ
กระดูกมันคนละเบยน้อง
ทางฝั่งซ้ายมือลักกี้อยู่ในชุดสีขาวครับทางฝั่งของเซอร์อยู่ในชุดสีดำครับผมมา
ยังไงฮะ
เซอร์ไม่ไหวหรอกโอ้ย
คือแล้วบอลได้ว่าอะไรครับ
มาเจอ LK Fusion กับ RR ใครจะไหวอ่ะอดีตแชมป์ออสตาอดีตแชมป์รายการวอตแชมป์ทุกรายการโอ้ไม่ไหวหรอก แล้วสเตย์มาด้วยสเตฟา โดนตัดออกก่อนหา timing แล้วหวดหวด หวด หวด
4-5
หวดเอาไม่หัว สองหัวหรือเปล่าโอ้หนึ่งหัวนะ
ลักกี้
สองหัวเอ้ยมงเฮ้ยชุบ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 เฮ้ยชุบไอ้เกลเกล เฮ้ยมึงให้นนนี่มาชุบมึงบ้าไปเกลมึงไม่ชุบมึงเล่นมีดไอ้ควายอะไรเนี่ยเออ
ตาคิวแล้ว
เอ้ย
ชื่อแมวนี้แล้วเป็น mega kill จากคลัสนะคุณผู้ชมฮะ
สูสีจัดวินนี่สูสีจัดวินนี่สูสีจัดไอ้เหี้ยคู่หยุดโลกแล้วเกิดมาครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลงนี้ไป
สูสีนะสูสีนะ
แล้วคัดครับตรงนี้ฮะยังไล่ตีทางเอาเลสอย่างต่อเนื่องครับและตีมาตรงนี้แล้วคัดแถบออกมาตรงนี้โดนโมเมนชั่นสวยงามมาจากฝั่งเพื่อนไหมโอ้โหเจโนไซด์เพื่อนไปครับ
โอ้ยวินนี่สูสีจริงแยกกันเป็น3 fight 4 fight แยกกันเป็น4 fight
แต่ลักกี้เหลือน้อย
ตรงนี้ยังไง
ครับโอ้โหคนเท่า
นนนี่1% เป้งหนึ่งหัวนิ่มๆเป็นน้องค่อยๆเคลียร์วงนอกเข้าไป
โอ้โห
ได้วะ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 
น้องเบาแต่ตอนนี้เซอร์เหมือนจะรีไม่ขึ้นนะแต้มคิวอย่างเดียวแต่ตอนนี้รีไม่ขึ้นตรงนี้โดนปิดนะคุณผู้ชมฮะโอ้โหต้องบอกว่า sense role play ของทางฝั่งของลักกี้เหมือนจะเหนือกว่าหรือเปล่า
อยู่แล้วครับประสบการณ์เยอะกว่าโอ้แก๊งนี้โอ้เพิ่งสร้างไม่ถึงปีมันจะไปไหวได้ไงโอ้
นี่1%ไปแล้วครับโอ้โห
มีเก่งคนเดียวแค่มีแค่น้องแมนนี่แค่นั้นแหละที่เหลือไก่เท่าที่กูดูอ่ะ
โอ้โห
ไม่ไหวหรอกประสบการณ์น้อยเยอะไอ้น้อง
คิงนนท์ครับผมตรงนี้
ต้องเก็บประสบการณ์อีกเยอะ
มา และ
ได้อย่างงี้ดิวะ มาครับต่อครับชิงบ้าน
ของเจม ลักเก้
ลูกไหนเดือดเออลูกไหนเดือดเอ
โคตรมัน
โอ้นี่
โคตรมัน
สลับกันแพ้สลับกันชนะ
สูสีจัดเลยวินนี้เฮีย
แลกเลือดแลกเนื้อเลยคุณผู้ชมฮะ
ได้อยู่นะ
ต้องบอกว่าสกอร์นี่คือ
โอ้โหได้วันนี้เฮดครับ
ลงแต่ว่าลีไม่ไหวครับ
ทางด้าน OG โดนเนี้ยครับนอนกองนะ OG
ไม้ระเบิดวงก็บอกแล้วนะ
เรียบร้อยครับลูกนี้ดับเบิลเฮดได้ไปนะครับ
ขึ้นคุณผู้ชม
เฮ้ยแข่งต่อเลยไหลจัดแข่งต่อเลยเหรอขอหายใจก่อนได้ปะ
รัก LK พิมพ์ LK
ไอ้เหี้ยเยี่ยวจะแตกไอ้สัตว์เยี่ยวจะแตก
ยังกลับมาได้นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้พอสี่ได้อ่านนามสกุล
ไม่รู้อะ ดูชิงบ้านดีกว่าเลอะเทอะ รายการเลอะเทอะว่ะ ดูชิงบ้านกันดีกว่า
RM โอ้โห
ชิงบ้านเดือดกว่า ลอลิงมาแล้วครับโอ้มาแล้วยังไง ว้าตายสองอุ้ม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 ชุบอุ้มชุบด่วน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 เปิดไม่ค่อยสวยเปิดไม่สวยแต่เรารีกลับมาได้ประสบการณ์เยอะกว่า เรารีกลับมาได้ประสบการณ์เราเยอะกว่าอุ้มชุบอุ้มชุบชุบยังชุบชุบให้ไวชุบให้ไวชุบให้ว่องชุบชุบสวยสวยสวยอุ้มไวมือไวใจนิ่งมือไวใจนิ่งอุ้มชุบอุ้มชุบลำลำลำเกิดเกิดเกิดสวยสวยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เปิดไม่สวยเท่าไหร่แต่รีกลับมาได้ไม่เป็นไรครับต่อยไปต่อยไปอิงอิงดูไว้เป้งหนึ่งหัว
ครับแล้วกลายเป็นทางของ final boss อย่างสเตฟาครับโดน
ฟอสวันฟอสวันมาหน่อยโอ้โห เกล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 ฟอสวันตายเกล
ไปแล้วว้าวครับเมื่อกี้โอ้โห
เกลอุ้มไม่ชุบดิเพิ่งคิดได้หรอช้านะ
ไว้คอนโดโมครับเก็บทางด้านของไนโตรไป LK
เฮ้ยสูสีแล้วชิบหายแล้วไง
13แต่18ต่อ
นิ่ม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 กินนิ่มนิ่มกินนิ่มชิวๆเด็กใหม่ต้อนรับน้องใหม่หน่อย
แล้วยังไง
เฮ้ย
นี่เซอร์กับลักกี้
ชุบให้ไวชุบให้ไวน้อง
คนนำเซอร์คนนำมา1คนครับ12
เตรียมลำเตรียมลำเตรียมสวยสวย ดูมเดดูมเดดูมเดดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยดุยดุย ชุบลำสวยชุบลำชุบให้ไวให้ไวให้ว่อง
นาที
เฮ้ยกูโดนแล้ว
อยู่ยังไงจะแบ่งแต้มไปแล้วเรียบร้อยครับ
สวย
รักวิโรจน์ครับผมโดน LK เก็บ
ขอบคุณมากนะครับ
วันยังไงแลกกันมาตรงนี้แล้วเรียบร้อยหรือเปล่ายัง
ว้าย
เราได้ไหมครับ
อย่าสวยอุ้มชุบอุ้มชุบให้ไวดินิ่ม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 
ชุบก่อนครับเรา
หมูตู้หมูตู้วินแรกไม่มีอะไรวินแรกไม่มีอะไรแมนนี่ฟุกเฉยไม่มีอะไรวินแรกไม่มีอะไร
คิวครับ
ที่เหลือไม่มีอะไรเลยที่เหลือไม่มีอะไรเลยชิวๆสวยกินนิ่มกินนิ่ม
ต้องบอกว่าไม่ใช่เซอร์ทำไม่ดีนะว่าวแต่ลักกี้เขาที่ผมสังเกตนะว่าวคือเขาลงกันโหดจริงเล่นกันดีจริงแต่คนชุบคนเล่นเขาแทบจะแบ่งกันเลยครับน้องว่าวฮะ
แม่งจังหวะที่เราโดนเปิด2หัวจังหวะเปิดเราตายไป2นะ แต่เพื่อนแม่งอุ้มโคตรไวอ่ะอุ้มศพแบบปุ๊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 บเลยอ่ะอุ้มแล้วแม่งชุบเลยอ่ะชุบเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะวิ่งแค่2ก้าวแล้วแม่งกดชุบเลยอ่ะเฮียแล้วแม่งลำอ่ะแล้วแม่งเกิดอย่างไวอ่ะ เฮียลีกันเวอร์จัดไอสัตว์
ตรงนี้แล้วเป็นโอ้โห unstoppable จากทางสเตฟา final boss ครับและผู้เล่นคนสุดท้ายของทางฝั่ง
เฮียเวอร์จัดว่ะ
และราวที่4
โคตรบ้า
สุดท้ายนี้ในแบบที่2
เก่งไม่พอรีโหดอีกไอ้เหี้ย
3แต้มแล้วตกไปในฝั่งของ
แม่งสุดจัดเลยว่ะ
ลักเก้
ถ้าฟอร์มเป็นอย่างนี้นะผมบอกเลยว่า JK โดนนะเว้ย ผมว่า JK ไม่น่าไหวว่ะ
สุดยอด
ว่าโดนว่ะ
นี่ครับ
ยี่เล่นกันดีจัดเลยอะ
นี่ฮะโอ้โห
ซ้าย มือครับน้องว่าวฮะ
โคตรสุดอะ
kill feed เดี๋ยวดูเลยครับ
อูฟอสวัน 15 kill สเตฟา 12 kill คิงนนนี่
แปลกใจเลยครับผมฟอสวันครับ X Full Max ครับผม 15 Q d 3ครับ MVP ฮะ
9% เอ้ย 9% พ่อมึงอะ 9 kill
ส่วนทางเซอร์ครับผมคลัชเคอร์บี้โอลี่ครับผม 11 ตาย 4 ครับผมผู้ชมครับ good game well played ครับบอกเลยเดือดจริงๆ
เกมเพลย์จริง
ไม้ก็ออก
คู่นี้
ครับว่าว
ชุบก็ไวเฮียครบเครื่องจัดเลยว่ะ
ต้องบอกว่า เฉือนจริงๆแต่ว่าจากที่ผมดูเมื่อกี้คือถ้าให้วิเคราะห์เล็กน้อยนะว่าวนะหลังเกมนิดนึงต้องบอกว่าข้อผิด
เฮ้ยคู่นี้มันอยู่
ยังไงฮะ
พลาดของทางเซอร์นี่นิดเดียวจริงว่าว นิดเดียวจริงนะ
เซอร์เล่นดีอยู่นะเก่งอยู่นะไ
ต้องบอกเรื่อง kill play อาจจะแบบ
มาใกล้ๆกันนะ
ม่หมูนะ
สูสีใกล้ๆกันแทบจะเบียดกันเลยคุณผู้ชมฮะแต่ว่าพอดูจากการ kill หรือจากการเปิด
ใช้ได้นะ ดูน้ำมันอ่ะไอ้เหี้ย
feed แล้วว่าวเนาะมันแทบไม่ต่างกัน
ลัคกี้คลีนจัดเอาไปอีกหนึ่งวัน
ไอ้สัตว์
อาจจะเป็นช่วงปลายเกมหลังเกมจังหวะปิดตัวชุบจังหวะชุบ
ฮัลโหลครับไม่รับวันแล้วครับพอดีปิดหลอดไปแล้วครับไม่ได้รับ
ครอบคลุมกว่า
คมกว่านิ่งกว่าจริงครับคุณผู้ชมฮะ
วันครับ ใช่ ไม่ได้
ถูก
ครับ
รับนะ
ต้อง
ผมก็จบไปที่เรียบร้อยครับระหว่างลักกี้กับเซอร์ครับลักกี้ไม่สามารถเก็บ
ไม่ได้รับแล้วครับ
clean sheet ได้วันนี้ครับแต่ก็ขึ้นสู่หัวตารางแน่นอนครับแต้ม
ไม่เป็นไรให้เด็กน้อยมันไม่ได้มีไฟเล่นต่อน้อยให้มันสกอร์เดียวแหละ
เมื่อคุณผู้ชม นี่ครับผม
แจกรอยยิ้มบ้างดิไปจะเอาไงล่ะให้น้องมันมีไฟหน่อยแก๊งเพิ่งสร้างเนาะ